สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มีดอกลำโพง 15 นิ้วนะครับ เป็น MS นะครับ ยี่ห้อ MS นะครับ 15 นิ้วครับ 500 วัตต์นะครับดอกเดิมสภาพสวยฮะตำหนิก็อยู่นี่นะครับนี่นะครับตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับ แค่อยู่ตรงนั้นเองนะครับผมนะ ก็ คอเดิมครับนะคอเดิมนะสไปเดอร์เดิม เดิมทุกอย่างครับกาวเดิมหน้ายังแข็งนะครับ ยังไม่อ่อนดอกลำโพงสภาพดีครับ 15 นิ้ว นะครับ ราคาอยู่ที่ 800 บาทนะครับ รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 800 บาทนี่คือได้ 2 ดอกนะครับ ลูกค้า นะครับ 800 บาทนี่คือได้ 2 ดอกนะครับนะ ได้ 2 ดอกนะครับ 800 บาทนะครับ ก็ MS นะครับ 500 วัตต์นะครับผมนะ 8 โอห์มนะครับ ก็ดอกสวยครับสติกเกอร์ก็อาจจะมีลอกบ้างเนาะเพราะมันอยู่ในตู้ลำโพงนะครับ ก็ราคานี้รีบเลยนะครับสำหรับใครสนใจ 15 นิ้วนะครับเอาไปทำมอนิเตอร์นะครับ ดอกดีนะฮะทำดีมาก MS งานดีนะ เสียงดีนะครับ มีตะแกรงเหล็กกันฝุ่นด้วยนะครับ มองไม่เห็นนะมันมืด ฝนตกครับ ตอนนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดนะครับ800 บาทครับ 800 บาทได้ 2 ดอกนะครับ 800 บาทได้ 2 ดอก 15 นิ้ว ดอกเดิมไม่ขาดนะครับ ไม่เบียดนะครับนะ ดอกเดิมไม่ขาดไม่เบียดนะครับ ผมนะใช้งานปกติเลยนะครับ ผมนะ800 บาทรวมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวกโอนนะครับ ผมนะไม่มีปลายทางนะครับ ผมนะ บางคนบอกว่าโอ้ยอยากได้ถูกกว่านี้ ถูกกว่านี้ก็มารับเองครับผมนะ ถูกกว่านี้600 บาทนะครับ มารับเองนะครับ600 บาทมารับเองนะครับ ผมนะให้มารับเองนะ ถ้าใครอยากได้ถูกนะครับ ถ้าใครอยากได้พร้อมส่งก็800 บาทได้ 2 ดอก นะครับ ตกดอกละ400มันจริง ๆ มันไม่ถึง400หรอก เพราะว่ามันบวกค่าส่ง เพราะค่าส่งมันแพงนะครับ แล้วก็ต้องมาแพ็คดีอีกด้วยนะครับ ผมนะต้องมาแพ็คดีๆ 15 นิ้วครับ MS ตัวนี้ทำเสียงกลางทำมอนิเตอร์ได้เสียงดีครับ MS หายากมากตอนนี้ แล้วก็สภาพนี้สภาพมือหนึ่งด้วย ดูขอบครับนี่เด้งๆนะ ขอบเด้งๆเลยขอบใหม่ๆ ไม่หย่อนไม่ยานนะครับผมนะ ถ้าดอกใช้งานหนักขอบมันจะหย่อนจะยาน อันนี้การันตีได้เลยว่าขอบเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับผมนะ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับผมนะ ดอก 15 นิ้วเนาะนะครับผมใช้งานปกติครับผม